Mari-P Channel
เขาคนนั้นกับฉันเมื่อก่อนตอนที่16ลืมๆมันไปเนอะ ด้านสายชน
งานเลี้ยงเต้นรำที่ผมไม่คิดว่าจะมีแล้วมันก็ไม่ควรมีบนเรือของครอบครัว เธอเก่งนะ หัวพัฒนาแต่ขาดประสบการณ์ คืนนี้จะเป็นคืนนอกใจสนั่น หรือไม่ก็กร่อยสนั่นเลยละเพราะทุกคนมากับครอบครัว แม้กระทั่งผมเองตอนนี้ที่นั่งอยู่ที่บาร์แล้ว
พี่ ของหมดแล้ว ขอแบบเดิมอีกแก้ว
อันสั่งเครื่องดื่มกับบาร์เทนเดอร์
นี่ให้ของขวัญด้วยนะ เอานมสตรอเบอรี่ไม่เอาช็อกโกแลตนะ อย่าก้างมะยมจะมาตีเพราะไม่นองอ่ะ
ของขวัญกระซิบกระซาบกับพี่ชายตัวเอง ถึงบทลงโทษของคนที่ไม่ยอมนอน
งั้นเอาสตรอเบอรี่มา2เลย
<laughs> ผมต้องหัวเราะออกมากับใบหน้ากลัวการลงโทษของลูกๆ ผมทำแต่งานมาตลอด ไม่เคยสนใจเลยว่าลูกชอบอะไรไม่ชอบอะไร ได้แต่บังคับ ตอนที่ผมเห็นครีมบังคับให้ลูกอ่านหนังสือเหมือนผมเห็นตัวเอง ลูกไม่ได้มีความสุข ลูกกดดัน ผิดกับของขวัญที่เป็นเด็กอารมณ์ดี ไม่เคยทำผิดอะไรให้พ่อแม่ทุกข์ใจ ผมไม่เคยรู้ว่าการเลี้ยงลูกแบบไหนมันถึงจะถูก
งานอะไรไม่สนุกเลยไม่เห็นมีใครทำอะไรกันเลยไหนม้าบอกว่าจะเหมือนในนิทานไง
ของขวัญกระดกนมในแก้ว แล้วมองคนที่ต่างคนต่างมากินมากกว่าเต้นรำ มันจะไปมีคนเต้นรำได้ยังไงเล่า นี่เขามากันเป็นครอบครัว ครอบครัวอย่างนั้นเหรอ ผมมองไปที่คนที่ทำหน้าเซ็งที่ยืนข้างเจ้านายเธอ ในงานที่โคตรจะกร่อย ก็มันเป็นงานเลี้ยงเต้นรำนี่ ผมเดินลากเฝือกที่ขาเดินเข้าไปหาเธอ มันหลายอาทิตย์แล้วแม้จะไม่ได้เจ็บแต่มันก็น่ารำคาญอยู่ดี ผมต้องเดินเป๋ตลอดเพราะขาสองข้างมันไม่เท่ากันน่าอายจริงๆ แต่ช่างเถอะ ผมเดินเข้าไปขอเซ็งเซ็งเต้นรำต่อหน้าเจ้านายของเธอเลยนั่นแหละ แน่นอน เธอมีเหรอจะยอมไม่มีทางเลย แต่ไม่ด่าผมต่อหน้าเจ้านายตัวเองก็แค่นี้ก็เก่งแล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
เธอถามผมขึ้นมาเบาๆเพราะตอนนี้เธอทำงานอยู่ ก็เปิดฟอร์ไง ไม่มีคนเปิดจะมีคนตามได้ยังไงกันเล่า ผมผายมือเพื่อเรียกเธอ ซึ่งเธอก็ยอมแบบไม่เต็มใจนัก
ดีอย่างแล้วยังจะมาทำเท่อีกนะ
อย่างน้อยเธอก็กลับมามองพี่เท่นะ <laughs> ดนตรีที่ดังขึ้นทำให้ผมพาเธอไปเต้นรำที่กลางฟอร์ไฟที่หรี่ลงเล็กน้อยเพื่อเปิดไฟใจกลางฟอร์ให้สว่างขึ้น เพื่อให้ทุกสายตาจับจ้องที่เรา ทุกอย่างมันจะดีกว่านี้ถ้าไม่ติดไอ้เฝือกบ้านี่ หลังจากมีคนเปิดแน่นอนก็ต้องมีคนตาม และคนที่ตามส่วนมากคือคนที่พาเมียของตัวเองออกมาเต้นทั้งนั้น มีทั้งรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณลุงป้าป้า ผมมองหน้าคนตัวเล็กตรงหน้าที่มองหน้าผมไม่ต่างกัน
ขอบคุณนะคะพี่ชน ฉันกำลังจะร้องไห้อยู่แล้ว ฉันคิดว่าฉันจะทำมันพังซะแล้วสิ
คนที่เต้นอยู่กับผมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ฮึบเอาไว้ เธอยังคงกลัวการผิดพลาดอยู่เสมอ เพราะเธอกลัวการผิดพลาด เธอจึงพยายามทำทุกอย่างอย่างดีเสมอมา เธอแค่ขาดประสบการณ์ งานเต้นรำส่วนมากใช้สำหรับเลือกคู่ แต่นี่มันเป็นธีมครอบครัวนะ
เออ บอสบอกแล้วฉันรู้แล้ว
ผมใช้ปลายนิ้วไล้แก้มของเธอเบาๆ เพราะเธอควรจะยิ้มไม่ใช่เครียด เรามองตากันในขณะเต้นรำเหมือนโดนสะกดไม่ให้ละสายตาจากกันได้ วันนี้เธอสวย สวยในชุดสีขาวเข้ารูป เมื่อเวลามันอยู่ท่ามกลางแสงไฟ มันทำให้เธอโดดเด่นจนผมไม่อาจจะมองใครได้ เสียงกระแอมเล็กๆทำให้เราสองคนต้องรีบละสายตา เด็กหญิงตัวน้อยกำลังยืนเท้าสะเอว แล้วมองเราอย่างไม่พอใจนะ
เน่เน่คุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เต้นกันลืมลูกเลยนะ <laughs> เราขอเต้นด้วยสิ
อันดึงมือของผมที่วางไว้ที่เอวของเซียงเซียงออกมา แล้วจับมือของเธอเอาไว้แทน นี่เรากำลังจับมือกันเป็นวงกลมอย่างนั้นเหรอ เหมือนในโรงเรียนอนุบาลใช่ไหม เพลงจับมือกันเป็นวงกลมมันก็ดังขึ้นมาในหัวผมเฉยเลยอ่ะ เอ้ย เอาเถอะก็ลูกอยากเต้นด้วยนี่ แต่นั่นมันคือจุดเปลี่ยน เพราะมันทำให้หลายครอบครัวพาเด็กๆมาเต้นกันที่กลางฟลอร์เต้นรำด้วย เพราะเห็นว่าลูกๆของเราสนุกมาก กลายเป็นกิจกรรมครอบครัวไปแล้ว ผมมองหน้าเซียงเซียงและลูกที่ตอนนี้ต่างมีรอยยิ้ม ความรู้สึกที่ผมไม่เคยเจอเลยในชีวิต ความรู้สึกแปลกใหม่ที่ผมกำลังหลงไหลมัน คำว่าครอบครัว หลังจาก4 ทุ่มงานเต้นรำก็จบ แต่บาร์กลับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาดื่มในยามค่ำคืน ผมเองเป็นหนึ่งในนั้น ตอนลูกอยู่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นี่ ตอนนี้เซียงเซียงเอาลูกไปนอนแล้ว ผมเลยได้มีเวลาดื่มบ้าง ไม่ได้สั่งนมรสสตรอเบอรี่แล้วใช่ไหมครับ ผมชงแทบไม่ถูกเลยนะ <laughs> เด็กๆน่ารักนะครับ บาร์เทนเดอร์คนเดิมที่ชงนมให้ลูกๆผมนั้น เดินเข้ามาแซวในตอนที่ผมนั่งคนเดียว นั่นสินะ วันนี้ดูคึกคักดีจัง เพราะในงานเต้นรำไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ จบงานแล้วที่นี่ก็เลยเป็นที่ปลดปล่อย คุณมาริสาเธอวางแผนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คนดื่มเหล้าตั้งแต่ในงานจนบาร์เงียบ เธอเก่งและสวยมากเลยนะครับ บาร์เทนเดอร์ใช้มือป้องปากกระซิบบอกผม เราดื่มกันไปคุยกันไป ผมชอบที่จะได้ยินคนรอบตัวพูดถึงเรื่องเธอนะ เหมือนกับผมได้รู้จักเธอมากขึ้นกว่าตอนที่ผมเห็น แล้วไม่นานคนที่เราพูดถึงก็เดินมาหาผมกับบาร์เทนเดอร์ที่กำลังคุยกันสนุก การมาของเธอนั้นทำให้การนินทาเธอของเรานั้นต้องหยุดลง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมาแล้วไม่ให้นอนกับลูกนะ เหม็นเหล้าอ่ะ ขอพี่สีเขียวขวดนึง
เสียงแหลมพูดขึ้นกับผมที่นั่งดื่ม แต่ตัวเองก็สั่งเหมือนกันน่ะ บาร์เทนเดอร์รับคำแล้วก็นำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้เธอ เธอกระดกมันเฮือกเฮือกเหมือนกับคนหิวน้ำ ผมเลยกระดกเป็นเพื่อนเธอด้วย ลูกหลับหมดแล้วเหรอ
หลับหมดแล้ว อันหลับยากมาก เฮ้ย ทำไมให้ลูกกินช็อกโกแลตตอนกลางคืนคะ รู้ใช่ไหมว่ามันคือคาเฟอีนน่ะ
นั่นไงงานเข้าผมแล้ว ผมทำไรได้อะ ผมได้แต่นั่งก้มหน้าก้มตายอมรับความผิดไป ผมจะไปรู้ไหมว่ากินแล้วมันจะนอนไม่หลับ ผมเลยขอเครื่องดื่มให้เธออีกขวด เพื่อที่เธอจะได้ดื่มต่อแล้วเงียบแล้วก็ลืมเรื่องด่าผมไปซะ ก็ผมไม่รู้นี่ เรานั่งดื่มนั่งคุยกันหลายเรื่อง แน่นอนเพราะเธอเริ่มเมา เธอคุยจ้อ คุยกับบาร์เทนเดอร์คุยนู่นคุยนี่คุยนั่น ไม่ใช่คนเครียดๆแบบที่คนอื่นเคยเจอ เพราะตอนนี้เธอรั่วมาก แถมมันโยกไปมาเบาๆตามจังหวะเพลงด้วย ผมเองก็เริ่มตึงๆแล้วเหมือนกัน
พี่รู้มะ ฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง พี่ไม่เคยรู้เลย ฉันต้องเรียนไปเลี้ยงลูกไป พี่นี่มันแย่ที่สุด อย่าหวังว่าชาติเนี้ยฉันจะญาติดีด้วยเลยนะ รู้ไหม คุณอาชีเขาจีบฉันน่ะ เขาแสนดีแค่ไหนอะแสนดีจนฉันรู้สึกผิดเลยนะ ผิดที่ฉันดันรักคนใจร้ายอยู่อะแม่งเอ้ยชีวิตไม่ยุติธรรมเลย เกลียดที่สุดเลยอะ ฉันอยากจะรับปากไปเลย ว่าลองคบกันดูก็ได้ค่ะ แต่ฉันเข็ดไง เข็ดที่ต้องเสียใจ เพราะดันไปรักคนเลวไง
เอ้ย อาการของคนเมาเริ่มพูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย ใช่พี่มันเลว เพราะพี่จะไม่ทนให้เธอพูดถึงผู้ชายคนอื่นหรอกไอ้น้อง ค่าใช้จ่ายลงห้อง276พี่จะเอาเมียไปนอนแล้วเริ่มพูดจาเลอะเทอะแล้ว
ไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะสุดหล่อพี่ขอพี่เขียวอีกสองอะ
ยังจะกินอีกเหรอ ไปอัดอั้นมาจากที่ไหนมา ผมต้องถือขวดเบียร์ให้เธอพร้อมกับประคองคนเมาไปที่ห้องด้วย ห้องเธอเหรอ <laughs> ห้องผมนะสิ ก็เธอบอกเองอะไม่ให้นอนกับลูกเพราะว่าเหม็นเหล้าอะ ผมพาเธอมาในห้อง เธอก็ดึงขวดเบียร์จากมือของผมไปดื่ม ดื่มไปก็พูดอะไรไปเรื่อย ผมเลยต้องดื่มเบียร์อีกขวดเป็นเพื่อนเธอด้วย เรานั่งคุยกันที่พื้น พิงกับโซฟา นั่งออกไปนอกหน้าต่างบานใหญ่เพื่อดูทะเลสีดำ และดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า เหมือนเราคุยเรื่องเดียวกันแต่ก็คนละเรื่องทุกที แต่จะมาเข้าเรื่องโดยที่ไม่ด่าก็น่าจะเป็นเรื่องลูกละมั้ง แต่พอคุยเรื่องลูกมันก็จะเป๋ไปเรื่องอื่นอีก
วันนี้ฉันเครียดมาก ฉันนะไม่เคยทำงานพลาดเลย ฉันคิดทุกอย่างมาอย่างดี ฉันทำงานมากี่ที่ก็รายได้สูงสุดในบริษัท แต่วันนี้มันทำให้ฉันรู้ งานบริษัทท่องเที่ยวมันไม่ง่ายเลย ฉันพยายามกดดันตัวเอง หาข้อมูล ทำงาน ดูแลลูก ทำทุกอย่างให้มันไม่พลาด ไม่ให้มันพลาดเหมือนฉันในอดีต
เธอกำลังร้องไห้ ผมรู้แล้วว่าเธอเจ็บปวด ผมจะไม่ทำให้เธอเจ็บปวดแบบนั้นอีกแล้ว ขอโทษนะ พี่ผิดเอง ผมดึงเซียงเซียงเข้ามากอดเอาไว้ แต่เธอกลับปล่อยโฮออกมาอย่างหนัก มือก็ทุบอกของผมไม่ยอมหยุด
พี่มันโคตรเลวเลย พี่ทิ้งฉันได้ยังไง ฉันรักพี่มาก ฉันถึงยอม ถ้าตอนนั้นพี่บอกฉันว่าพี่มีน้องอัน พี่มาเจอฉันแล้วพี่ก็หาย พี่บอกแค่แฟนเก่าพี่กลับมา เราเลยต้องเลิกกันนะ พี่ได้ฉันแล้วทิ้งพี่มันไอ้ชั่ว ไอ้สารเลวตัวพ่อเลย ตอนนี้ยังพาผู้หญิงคนนั้นกลับมาอีก จิตใจของพี่ทำด้วยอะไรฮะ ตอบสิ
เธอยังคงร้องไห้ทุบอกของผมไม่เลิก ขอโทษนะ ต่อจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้ว ผมประกบริมฝีปากจูบที่ปากที่ด่าผมไม่หยุด สอดลิ้นเข้าไปสัมผัสกับลิ้นเล็กๆ ต่อจากนี้พี่จะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว เข้าใจไหม ผมกอดร่างเธอเอาไว้แนบอก พร้อมกับส่งผ่านความรู้สึกผ่านริมฝีปากไปเรื่อยๆ แต่ครั้งนี้มันต่างจากครั้งอื่นๆ คือเธอจูบตอบ ผมเลยลูบแผ่นหลังของเธอขึ้นมาเป็นการปลอบให้เธอนั้นใจเย็นลง เธอคายริมฝีปากดันอกผมน้อยๆ พร้อมกับมองตาผมอย่างจริงจัง
บอกสิ ว่าพี่เลือกฉัน นี่เป็นอีกครั้ง ที่ผู้หญิงคนนั้นกลับมา ฉันเจ็บตรงนี้
เธอจิ้มลงไปที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเองด้วยน้ำตา พี่ก็ต้องเลือกเธออยู่แล้วสิ อาจจะฟังดูหน้าด้านมากๆอะนะ แต่ตอนนี้พี่หลงเสน่ห์เธอเข้าแล้ว เพียงแค่สิ้นเสียงประโยคของผมนั้นริมฝีปากเล็กๆก็ประกบที่ปากผมทันที ตอนนี้มือเล็กๆของเธอสอดเข้าภายใต้เสื้อของผมแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผีผลักนะ ผมไม่ได้ขืนใจเธอนี่นา อันนี้เธอทำผมเอง ผมไม่ได้ผิดสัญญาของเรา ใช่หรือเปล่า ผมปล่อยเลยตามเลยให้มือเล็กๆลูบไล้ที่หน้าท้องของผมไปแบบนั้น ปากของเธอยังคงทำงานได้เป็นอย่างดี แบบนี้ผมที่เป็นพระอิฐพระปูนก็คงทนไม่ไหว ดึงเธอขึ้นมานั่งคล่อมบนตัก ให้เธอได้ทำอะไรได้ถนัดขึ้น ริมฝีปากที่บดเบียดทำให้ผมนั้นสอดมือเข้าไปสัมผัสกับแผ่นหลังของเธอใต้เสื้อบ้าง ความมันเคี้ยวทำให้ผมนั้นทั้งลูบทั้งบีบ
โอ้
ช่วงเวลาที่เธอพักเพื่อครางในลำคอทำให้ผมนั้นเปลี่ยนมาไซร้คอของเธอแทน กลิ่นหอมจางๆจากสบู่เหลว มันปนเปผสมกับกลิ่นของแอลกอฮอล์ ช่างกระตุ้นอารมณ์ดีจัง ผมกำหนดให้สะโพกกลมของเธอนั้นโยกไปมาบนตักได้สัมผัสกับอะไรแข็งๆก่อนที่จะถลกชายเสื้อของเธอขึ้นมาเพื่อเล่นกับเต้าอวบ ที่ผมได้เห็นเมื่อบ่ายอย่างโหยหา ผมบีบเคล้นบอกเลยเธอชอบมาก เธอโยกสะโพกไม่หยุด ผมเลยต้องยิ่งฟัดหน้าอกของเธอเพื่อเป็นรางวัล ผมควักก้อนนุ่มๆขึ้นมาเกยชุดชั้นในเอาไว้ อ้ายนมใหญ่ขึ้นเยอะเลย ปลายยอดสีชมพูโดนป้อนเข้าปากผมเอง เธอแอนอกรับริมฝีปากของผม
พี่ชนเบาหน่อย
เธอบอกให้ผมเบาแต่เธอโยกแรงขึ้นคืออะไร แบบนี้เป็นผมเองที่ทนไม่ไหวแล้ว ถ้าผมหยุดตอนนี้อาจจะต้องเป็นคนที่โง่มาก แต่ถ้าผมไม่หยุดตอนนี้ ผมอาจจะเสียเมียและลูกไปตลอด ซึ่งนั่นผมไม่ต้องการ พี่พอดีกว่านะ ตอนนี้พี่ยังหยุดตัวเองได้ ถ้ามันมากไปกว่านี้ ถ้าเธอบอกให้พี่หยุด พี่อาจจะหยุดไม่ได้แล้วนะ
ทำไมตอนนั้น ถึงนอนกับฉันล่ะคะ
คำถามจากอดีตจะให้ผมตอบยังไงดี ผมรู้ว่าเธอหลอกเรื่องอายุตัวเอง ผมรู้ว่าเธอไม่ได้เรียนมหาลัย แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหา ออกจะชอบด้วยซ้ำ มันไม่ใช่ความผิดพลาดที่เรามีอะไรกัน เรื่องเดียวที่พลาด คือผมเลือกคนผิด แล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้แก้ไขแล้ว ตอนนั้นพี่รักเธอนะ เธอเหมือนดึงพี่ขึ้นมาให้มีชีวิตใหม่ หลังจากที่เลิกกับ ริมฝีปากของผมนั้นถูกประกบจากล่างบางแล้วก็คลายออก
ตรงนั้นของพี่แข็งจนแทบจะระเบิด มันบอกว่าพี่ต้องการฉันใช่ไหม พี่ชนเอง ก็ยังรักหนูใช่ไหมคะ
ประโยคสุดท้ายที่กระซิบข้างหูผมมันทำให้ผมนั้นถลกเสื้อตัวโคร่งๆที่เซียงๆใส่อยู่ออกทันที แล้วตามด้วยชุดชั้นในที่เธอใส่ โดยมีเธอเองเป็นคนถอดกางเกงของตัวเองออกให้ และตามด้วยเสื้อให้ผมด้วย ไฟเขียวมาขนาดนี้แล้ว ผมรอช้าได้เหรอ คว้าเต้าอวบเข้าปากแล้วปล่อยอารมณ์ความกระหายออกมา ให้ได้ทำงานอย่างเต็มที่
ถอดสิ หนูอยากถูแบบไม่มีกางเกงอะ
ประโยคเบาๆกับสายตาเว้าวอนทำให้ผมดึงกางเกงของตัวเองอย่างรวดเร็ว แล้วเธอก็ทำมันจริงๆ เธอล่อนล่องที่เปียกชุ่มลงบนของแข็งที่ตอนนี้เป็นผมเองที่กำลังจะแทบคลั่งเพราะเธอแล้ว ผมชอบที่เธอยอมกลับมาแทนตัวเองว่าหนูกับผมนะ พี่จะคลั่งแล้วเสียงผมจับแก่นกายให้มันตั้งขึ้นเพื่อให้มันสัมผัสกับน้องหนูของเธอได้มากขึ้น นี่ พี่ขาเจ็บอะสงสัยคืนนี้หนูต้องทำเองแล้วล่ะ เธอลุกขึ้นยืนแล้วก็ลูดกางเกงในที่เป็นปราการด่านสุดท้าย ลงผ่านตามเรียวขา และทุกอย่างมันก็อยู่ตรงหน้าของผมแค่นี้ ห่างกันแค่นิดเดียว กลิ่นสบู่จางๆยังมีอยู่เลย ผมไม่อาจจะละสายตาจากเธอได้เลย เธอเปลี่ยนจากสาวหวานขี้อายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันนะ ทำเป็นเหรอ
ไม่เป็นน่ะ ต้องลองดู
เธอครอบน้องสาวลงกับแก่นกายของผมมันแน่นมาก หน้าของเธอเหมือนจะเจ็บปวดมาก มันไม่ใช่อาการไหลลื่น มันคือพยายามจะดันเข้าไป แทบจะด้วยน้ำตาเลย ผมเลยต้องหยุดเธอไว้ก่อน ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ถามโง่ๆก็5 ปีแล้วไง
คำตอบที่ยานคางทำให้ผมได้ยิ้มออกมา ก่อนจะก้มลงไปฟัดกับหน้าอกของเธอแล้วค่อยๆ จับตัวเธอโยกเบาๆ ไม่ฝืนแต่ให้มันค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ยแน่นจนเจ็บเลยพี่ชน
ผมเปลี่ยนจากจูบมาเป็นเร้าอารมณ์ให้เธอรู้สึกลืมความเจ็บนั้น จนมันเข้าได้สุด เธอนั่งทับลงมาบนตักด้วยใบหน้าเยเก งั้นรอให้เธอชินกว่านี้ก่อน โอ้ย แน่นมากตอดยับเลย
ไม่ไหวแล้วอ่ะหนูทรมาน
และเสียงก็โยกขึ้นลงไม่หยุด แต่ก็ไม่มีจังหวะเลย ผมเลยต้องจับสะโพกของเธอให้ขยับตามจังหวะไปด้วย ไหนบอกว่าเก่งที่แท้ไม่เป็นด้วยซ้ำ พอมันได้จังหวะที่เธอต้องการ เสียงครางหวานก็ดังระงมแทบไม่หยุด
ดีจัง
ไม่เคยอยากให้ขาหายอะไรเท่าตอนนี้เลยอยากทำเอง ตอนนี้ผมมองใบหน้าหวานที่เงยหน้าซุดปากจากความเสียวซ่าน เฮ้ยโคตรได้อารมณ์เลยเว้ย ผมเด้งเอวสวนสู้เธอแต่ดูเหมือนเธอจะพยายามเร่งจังหวะขึ้น เหมือนว่าจะถึงจุดที่เครื่องติดสุดๆแล้ว พอเธอเร่งจังหวะจนผมเองก็แทบจะทนไม่ไหว ไม่นานร่างบางก็กระตุก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
เธอจิกหลังของผมแน่น แต่จะมาหยุดตอนที่ผมเองก็กำลังจะเสร็จไม่ได้นะ ผมเลยใช้แขนยกสะโพกของเธอแล้วจับมันโยกพร้อมกับกระแทกสวนอยู่สักพัก เฮ้ยโคตรเสียวเลยเว้ย ผมกดล่างบางปล่อยน้ำเข้าร่องรักของเธอจนหยดสุดท้าย
โคตรดีเลย ดีกว่าใช้นิ้วตั้งเยอะ
คนตัวเล็กกลิ้งลงไปนอนบนพื้นผมอย่างหมดแรง นิ้วเหรอ นี่เธอหัดใช้นิ้วด้วยเหรอ ช่วยตัวเองมันเรื่องธรรมชาติอะนะ
เช้าวันถัดมา
ในตอนเช้าที่แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้อง ผมต้องตื่นเพราะสู้กับแสงไม่ไหว ก่อนจะหันไปมองหญิงสาวที่นอนข้างๆ คนอะไรโคตรคึกเลย ผมจะหันไปกอดเธอแต่เธอดันสปริงตัวพรึบขึ้นมา แล้วมองรอบตัว ก่อนจะมองหน้าผมแล้วทำเหมือนตกใจ หรือผิดหวัง หรืออะไรสักอย่าง อะไรเมื่อคืนเธอเริ่มก่อนนะ
เมาแล้วหื่นทุกทีเลยอะลืมๆมันไปนะ ฉันไปดูลูกก่อน
ประโยคที่ทำเอาผมตกใจจนตาโต อะไรอะนี่จะได้ผมแล้วทิ้งเหรอ ไหนบอกว่าห้ามผมขืนใจเธอไง แต่นี่เธอได้ผมแล้วทิ้งเลยนะ มันร้ายแรงกว่ามากนะ เธอเอาผ้านวมที่เราเอาไว้ห่มเมื่อคืนมาห่อตัวจนตอนนี้ตัวผมร่อนจ้อนไม่มีอะไรปิด เสียงเสียง หมายความว่ายังไงเนี่ย เธอจะไม่รับผิดชอบพี่เหรอ
ไม่รับอะเมื่อคืนมันเมาอะเมาแล้วก็มีอารมณ์ใครก็เป็น จะเอาเวลาที่มีสติไม่ปกติมาตัดสินได้เหรอ
เฮ้ย ทำไมเธอพูดจาแบบนี้ คนอะไรแบบนี้เนี่ย ผมมองคนที่แถไปเรื่อยพูดไปเรื่อย แล้วเกิดฉุกใจคิด เมาแล้วมีอารมณ์เหรอ ผมเข้าใจแล้ว แต่มีอารมณ์ขนาดเธอมันปกติหรือไง เฮ้ย ต่อจากนี้ไปพี่ไม่ให้เธอไปกินเลี้ยงหรืองานอะไรที่มีเหล้าแล้วนะ
พี่มีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉันฮะ แค่ผู้ชายคืนเดียว ฉันจะไปดูลูกแล้ว ถอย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 
เธอพยายามจะผลักผมออก แต่ตอนนี้ผมแก้ผ้าอยู่ไง ทำให้อะไรที่มันเคารพธงชาติขึ้นมาชี้หน้าเธอด้วย เธอมองหน้าผมสลับกับหัวล่างแล้วทำตาโต สิทธิ์ขาดในการเป็นผัวเธอเมื่อคืนแล้วเธอจะหนีไปหาลูกได้ยังไง เราต้องไปพร้อมกันสิ ขาหายเมื่อไหร่พี่จะจ่ายคืนค่าเหงื่อเมื่อคืนให้ ผมก้มลงไปกระซิบข้างหูของเธอ
เฮ้ยไอ้ลามก
เสียงเสียงแทงเข่าเข้าอย่างแรงกับกองดวงใจของผม จนผมนั้นจุกล้มลงไปกองกับพื้น ผมได้แต่มองดูเธอวิ่งหยิบเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปจัดการตัวเอง เฮ้ย ยีนี่มันเหลือเกินจริงๆ
อีกด้าน ไม่ได้กลับมาประเทศไทยซะนาน คิดถึงจังเลยนะ หญิงสาวมองบ้านของสายชนด้วยรอยยิ้ม เธอก้าวเดินเข้ามาในบ้านท่ามกลางสายตาของหลายๆคนที่มองหญิงสาวที่ลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ในบ้านที่กำลังวุ่นวายกับการทำห้องนอนให้เด็กผู้หญิง เฟอร์นิเจอร์สีชมพูหวานถูกนำเลียงเข้ามาในบ้าน มายา เสียงตกใจของคุณนายเจ้าของบ้านตามมาด้วยรอยยิ้มแล้วก็อ้อมกอดที่วิ่งเข้าไปกอดหญิงสาว หนูกลับมาแล้วค่ะ แล้วเนี่ย ห้องลูกใครคะ กับลูกพี่ชนนะสิ น้องของขวัญ หลานน่ารักมากนะ วันพรุ่งนี้ก็คงจะกลับมาแล้วล่ะ ถ้าลูกเห็น ลูกจะรักหลานเลยล่ะ อะไรกันน่ะกับผู้หญิงหน้าไม่อายคนนั้นน่ะเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป อุ๊ยตายแล้วตอนนี้มี NC นะคะ อาจจะต้องขอตัดช่วง NC ออกสักนิดไม่งั้นอาจจะโดนพี่ยูแบนอีกก็ได้ ยังไงคุณผู้ฟังก็สามารถติดตาม NC ได้ใน audiobook ฉบับเต็ม ผ่านทางแม่บุ๊กนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งมาไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ